ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับวันนี้นะผมมีรถนะครับเจ้า Vios นะครับ Gen สอง สภาพสวยมากๆนะครับ คันนี้นะครับเจ้าของได้ทำการตกแต่งนะครับแรปทั้งคันนะครับเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวยังไงไปดูรอบคันก่อนนะครับเดี๋ยวมาสรุปอีกทีท้ายคลิป นี่นะครับให้ชมนะครับด้านขวานะบอกเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ฟิล์มนะครับคันนี้ต้องย้ำนะครับว่าเป็นรถเจ้าของเดิมหุ้มฟิล์มฟิล์มมานะครับ สวยมากๆนะครับเป็นสีเรียกว่าสีเทานะครับเมทัลลิกนะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับลงตัวมากนะครับล้อแม็กนี่บอกเลยเป็นล้อแม็กเลนโซ่แท้นะครับสวยเลยนะครับสภาพทุกอย่าง ลงตัวมากๆนะครับเป็นรถบ้านนะครับย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับตัวนี้นะ รถสวยจริงๆครับ สีสติกเกอร์ผมตีให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับเพราะว่า เจ้าของเดิมก็ทำการหุ้มมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็ยังสวยสียังเงายังฉ่ำอยู่นะครับเนี่ยครับสวยๆเลยนะครับสะท้อนแสงนะครับตัวนี้นะ ถ้าอยู่แดดเนี่ยยิ่งสียิ่งเงานะครับสะท้อนมากเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆสวยเลยนะครับ ใครที่หาอยู่ผมบอกเลยคันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังขับดีด้วยนะครับ ภายในสวยช่วงล่างดีนะครับเนี่ยครับ สวยจริงๆครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ เจ้า Vios นะเจ้าของเดิมนะแต่งสไตล์ วี ไอ พี นะครับตัวนี้ทำการแรปนะครับสีใหม่นะครับเรียกว่าสีเทาเมทัลลิกนะครับสวยมากๆนะครับเจ้าของเดิมแรปมาก็น่าจะ หมื่นนะครับหลักหมื่นนะผมไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะแต่ผมว่าสภาพนี้น่าจะได้หมื่นขึ้นแน่หมื่นห้าสองสองหมื่นแน่นอนครับเฉพาะแรปนะ ตัวนี้นะครับเป็นสีเทานะเทาเมทัลลิกนะครับสวยมากๆจัดทรงสวยมากเลยนะครับพร้อมล้อล้อแม็กเลนโซ่แท้นะครับสภาพสวยเลยนะครับเนี่ยครับให้ชมดูก่อนนะ คันนี้นะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลย สวยมากๆนะครับตัวนี้เป็นเจ้า Vios ปี สองพันแปด นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ย้ำนะครับรถบ้านแท้นะครับชุดไฟหน้านะครับทำการหุ้มโคมดำให้เรียบร้อยนะครับหลังคาดำนะครับหุ้มหลังคานะครับให้เรียบร้อยสวยเลยนะครับคันนี้นะครับย้ำเลยนะว่าสวยมากๆโอเคครับ เนี่ยครับให้ดูเลยนะครับว่าสีสวยจริงๆนะครับผมภายในนะครับสวยเลยนะครับภายในเดิมๆนะครับแผงข้างสวยสมบูรณ์มากนะครับเบาะนะครับเจ้าของเดิมนะครับทำการหุ้มเบาะหนังใหม่นะครับเป็นเบาะหนังใหม่นะครับสีแดงนะครับเดินด้ายแดงนะครับสีดำเดินด้ายแดงตะเข็บแดงนะค่อนข้างจะสปอร์ตลงตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะพิเศษนะครับเปลี่ยนจอนะครับ Android สิบ นิ้วให้เรียบร้อยดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ เนี่ยครับเกียร์ออโต้นะครับเบาะสวยกิ๊บ นะครับตัวนี้นะสวยมากๆนะครับ ทุกอย่างสวยเลยนะครับสมบูรณ์มากๆไม่มีแตกหักฉีกขาดนะเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยสวยเลยใหม่เลยนะครับ รถกลิ่นหอมมากนะครับ เจ้าของเป็นผู้หญิงนะครับ ดูแลดีมากๆนะครับเนี่ยครับ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงครับทำการจัดแต่งได้ลงตัวมากๆนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ข้างหลังก็หุ้มหนัง ใหม่หมดนะครับ มีกล้องบันทึกนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับ เนี่ยครับเบาะสวยเลยนะครับ โอเคครับ นี่ครับให้ชมด้านหน้านะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ผมเครื่องสวยๆเลยนะครับนี่ครับเป็นสีเทานะครับ สีเดิมก็เป็นสีเทานะครับ หุ้มไว้นะ ตัวนี้นะครับ ใครไม่ชอบก็ลอกออกได้นะครับ แต่ผมว่าสีนี้สวยมากเลยนะครับ เบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ ซ้ายขวาทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่เคยแก๊สเป็นเครื่องเดิมตรงรุ่นตรงเล่มนะครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆเลยสวยๆเลยนะครับ ไม่เคยแก๊สนะ ย้ำนะครับ ว่าไม่เคยแก๊สสวยมากๆครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ให้ชมด้านท้ายนะครับ สวยมากๆนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ติดตัวนี้ปกติแล้ว Vios ไม่มีนะครับ ตัวนี้เจ้าของเดิมทำการซื้อจัดให้ใหม่นะครับ เป็นพรมปิดฝาท้ายนะครับ แผ่นปูพื้นนะครับ ฝาท้ายสวยมากๆนะครับ อันนี้ได้เดิมนะครับ ซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยครับ นี่ครับ ของเดิมหมดนะ ยางอะไรอยู่ครบ แม่แรงอะไรอยู่ครบนะครับ ข้างหลังข้างในอาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ารถไม่เคยเปิดฝาท้ายเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีฝุ่นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เนี่ยครับ อาร์คเดิมทุกอย่างนะ สวยๆเลยไม่เคยแก๊สนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยมากๆนะครับ ท้าย นะครับ ได้ยางปูพื้นใหม่เลยสวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ไฟท้ายก็หุ้มเป็นนะครับ เป็นไฟนะครับ โคมดำให้เรียบร้อยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับผมครับก็นี่นะครับขึ้นมาด้านภายในแล้วนะผมนะครับจะลองนะครับให้ดูนะว่าภายในเป็นยังไงภายในนี่สวยเลยนะครับจอวิทยุทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับ วิทยุนะครับลูกค้าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับดูหนังฟังเพลงได้นี่ครับเกียร์นะครับ เกียร์ถอยนะครับผมลองให้ดูเลยนะครับถอยหลังเลยรถเคลื่อนตัวได้เลยนะครับ ไม่มีการรอรอบรอร้อนนะทุกอย่างเกียร์ต้องไปได้เลยนะครับ เนี่ยครับทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับแอร์นะครับหนาวเลยนะครับกระจกนะครับ ขึ้นลงนะครับ ครบนะครับ นี่ครับ ซ้ายขวาครบหมดนะครับขึ้นลงครบหมดเลยนะครับ ไม่ผิดหวังเนี่ยครับ เดี๋ยวยังไงนะครับผมพาไปลองขับนะครับว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็มาสรุปอีกทีท้ายคลิปครับผม โอเคครับก็เนี่ยนะครับผมพาออกถนนใหญ่ให้ดูเลยนะครับว่าการขับขี่ถือว่าดีเลยนะครับนุ่มนวลนะครับอัตราเร่งถือว่าสมบูรณ์มากนะครับแต่นิดเดียวนะครับรถเคลื่อนตัวได้เลยนะครับสมบูรณ์ขับช่วงล่างดีนะครับใครที่หาอยู่ผมบอกเลยคันนี้นะครับเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับถือว่ารถคันนี้นะขับขี่ดีมากนะครับประหยัดด้วยนะครับยังไงนะครับเดี๋ยวผมไปสรุปให้อีกทีท้ายคลิปนะครับผมครับผม โอเคครับก็นี่ผมจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Vios Gen สองนะครับปี สองพันแปด นะครับเป็นเกียร์ออโต้รถบ้านแท้บุคคลนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้นะครับสีนะครับได้ทำการ wrap นะครับเจ้าของเดิม wrap สีใหม่นะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับเขาเรียกว่าสีเทาเมทัลลิกนะค่อนข้างจะสวยเลยสภาพนี่ผมตีให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะตัวนี้นะครับสวยมากเลยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเจ้าของเดิมนะครับทำการหุ้มนะครับหุ้มหนังใหม่นะครับเรียบร้อยสวยเลยนะครับทุกอย่างลงตัวมากรถคันนี้นะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ช่วงล่างถือว่าดีมากๆนะครับขี่ดีมากเพราะตัวนี้ผมเดินทางไกลนะครับไปรับกับเจ้าของเดิมที่อยุธยานะครับขับมาร้อยกว่าโลนะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์มากขับขี่ดีนุ่มนวลนะครับล้อแม็กแต่งนะครับเป็นของเลนโซ่แท้ชุดแต่งนะครับครบสเกิร์ตรอบคันครบเลยนะครับตัวนี้พิเศษนะครับเปลี่ยนจอเป็นวิทยุ Android ให้เรียบร้อยขนาดสิบนิ้วดูหนังฟังเพลงได้ตัวนี้นะครับมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับวิ่งอยู่ สองแสน กว่าโลนะครับภาษีนะครับหมดปี หกเก้า นะครับเจ้าของเดิมต่อให้ปีหน้าเลยนะครับตัวนี้ยังมีประกันชั้นสองนะครับ ยังไม่ขาดนะครับเจ้าของเดิมเพิ่งต่อได้ไม่กี่เดือนเองนะครับเกือบเหลือประมาณสักสิบเดือนนะครับประกันชั้นสองนะครับยังอยู่ครบหมดนะครับคันนี้นะครับใครที่หาอยู่นะผมบอกเลยว่าพร้อมใช้ขับหล่อมากเลยนะครับสวยๆเลยคันนี้ผมเปิดราคาไว้ไม่แรงนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเจ้าของนะครับบอกเลยนะครับว่าใครได้คันนี้ไปนะครับ ถือว่าโชคดีเพราะว่าเจ้าของดูแลดีมากๆเจ้าของเดิมนะคันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับดูรถที่สมุทรปราการเทวรักษ์เบอร์โทรผมอยู่ด้านบนโทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ผมมีบริการนะครับจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับพิเศษของทางนะครับร้านเรานะครับคือผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับใครที่ไม่สะดวกนะครับโอนเงินนะครับโทรมาสอบถามการเก็บเงินปลายทางได้ยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับสวยมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ